วันนี้วันที่จะได้ผ่าคลอดแล้วครับ I got you นะ เดี๋ยวเจอกันอีกสองชั่วโมงนะ ร้องแล้ว
ร้องแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นสุดๆ เพิ่งได้เห็นลูกเมื่อกี้ใจสั่นไปหมดเลยครับ
หนึ่งสองสาม
Now go! ทันหันนะครับขณะนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับน้องกรปวดท้องหนักมาก แล้วก็หน่วงสุดๆ ตั้งแต่ประมาณสักห้าทุ่มเมื่อกี้ก็โทรไปคุยกับที่โรงพยาบาลมาแล้วจะพาน้องกรไปเช็คก่อน แล้วก็น่าจะ admit รอเจอคุณหมอตอนเช้าเลยนะครับขอไปเก็บของก่อนนะคุยก่อน
ตอนนี้อายุครรภ์อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบวกสามนะคะ คุณหมอตั้งเป้าด่านแรกไว้ที่ สามสิบสอง มันมีอาการที่มันแบบไม่ค่อยโอเคอะ แล้วอย่างนึงก็คือเวลาที่แบบว่าท้องปั้นแข็งอย่างเงี้ย มันจะมีแบบความรู้สึกตุยตุยเหมือนมันจะปวดอื้ออะไรแบบนั้นอะมันก็จะไม่ค่อยดี ก็เลยคิดว่าเราแบบไม่น่าจะชะล่าใจดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วคุณหมอนัดวันที่แปดนะคะ ก็คืออีกหนึ่งวันแหละ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นวันที่เจ็ดแต่เป็นตีหนึ่งไง ซึ่งถ้าจะรอวันที่แปดก็คือแบบอีกวันหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ย ไม่น่าจะไหวเพราะว่าปวดมากเลยปวดแบบค่อนข้างจะทรมานพอสมควร ก็เลยโทรไปปรึกษาทางโรงพยาบาลเขาก็ให้คุยกับแผนกห้องคลอดนะคะ ทางแผนกห้องคลอดบอกว่าถ้าสะดวกอยากจะให้รีบเข้ามาตรวจก่อน ก็เดี๋ยวไปดูกัน พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้เจอคุณหมอ ตอนนี้พี่เป้กำลังจัดของใส่กระเป๋าอยู่นะ เตรียมไปสัก สามสี่ วันก่อน เดี๋ยวดูว่าจะต้องอยู่ไหมหรือได้กลับบ้าน
แต่ในที่สุดนะครับ น้องกรก็ <laughs> มาอยู่นี้ซะแล้ว ตอนนี้เนี่ยจากที่คุณหมอเขาลองปรึกษากับพี่พยาบาลเฉพาะทางนี้แล้วเนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นว่าน่าจะต้องให้น้องกรมาอยู่ตรงห้องรอคลอดก่อนเลย เพราะว่าจากอาการของน้องกรเนี่ยมันเป็นข้อบ่งชี้ได้หลายอย่างว่าน้องกรอาจจะมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้นะครับคนนี้ก็เลยจัดการฉีดยาระงับคลอดไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังมอนิเตอร์ตัว
การบีบรัดของมดลูก
บวกกับ
เสียงหัวใจน้องสองคน
ใช่ ตัวที่ระงับการคลอดเนี่ยเขาจะส่งผลต่อหัวใจให้หัวใจแบบเต้นแรง ก็เลยต้องแบบมีการให้ออกซิเจนถามว่ารุนแรงไหม
ออกซิเจน
พี่พยาบาลบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้แย่มากมายเท่าไหร่ คือถ้าปล่อยไว้ก็ไม่ดี
พี่พยาบาลบอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าปล่อยให้เป็นถึงแบบที่ก่อนเป็นน่ะ
พรุ่งนี้เช้ามาลองดูกันว่าคุณหมอจะวินิจฉัยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีแนวโน้มว่าอาจจะต้อง admit ไปก่อน ภาวะของคนที่ท้องแฝดเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้เนี่ยเรามอนิเตอร์ชีพจรกับหัวใจของน้องอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องออกแล้วทีนี้ก็น่าจะพักผ่อนได้ ตอนนี้เวลาตีสี่สี่สิบสองนาที สงสารที่สุดคือคุณหมอ
คุณหมอเนี่ยคือน่ารักมากจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไง คือแบบพอคุณหมอรู้ว่าเข้ามา admit ปุ๊บ ทางแผนกฉุกเฉินน่ะติดต่อคุณหมอก่อนเลยค่ะ แล้วคราวนี้คุณหมอก็รีบไลน์มาเลยว่าแบบเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับคุณแม่ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้พี่พยาบาลทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก่อนนะ นอนตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้หมอก็คือยังไม่ได้นอนอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้น้องกรพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งสู้ๆนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ I got you.
เช้าวันใหม่แล้วเมื่อเช้าคุณหมอว่าไงบ้างเนี่ย
มีฉีดยากระตุ้นปอดเข็มแรกของโดสที่สองแล้วก็ให้ยาระงับคลอดเพิ่มแต่ว่าคราวนี้ให้ทางสายน้ำเกลือแทนก็คือเราจะให้แบบช้าลงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คปากมดลูกดูว่าเป็นยังไงตอนนี้
แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาตรวจละเอียดทีนึงก่อนเรื่องปากมดลูกเนาะ
ค่ะ
สู้นะ
จะเป็นตรงบริเวณปากมดลูกที่ที่เรามีนะ แต่ว่าสเปซที่เราเคยมีเดิมมันไม่ค่อยเห็นละ แต่หมอว่ารู้สึกเหมือนสั้นลง เริ่มสั้นมากขึ้นจริงนะ แต่ไวนะแค่ไม่กี่วันเองในวันในประมาณหนึ่งจุดกว่านะ
อืม
เพราะว่าเคสที่ที่แบบเปิดแล้ว
อืม
แต่ว่านั้นก็ก็คือต้องนอนยาวอะสั้นเยอะ
อันนี้ก็คือสั้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่ำกว่าต่ำกว่า สองจุดห้า ก็เริ่มสั้น ต่ำกว่า สอง เริ่มความเสี่ยงสูงละที่จะคลอดก่อน ที่ให้ได้คือตอนนี้มดลูกเราจะชะลอด้วยยาไว้ก่อนจนยากระตุ้นปอดคุณแม่ครบ ก็พอยากระตุ้นปอดครบก็จะค่อยๆถอยยา ซึ่งกระบวนการอย่างน้อยอะว่าอาจจะต้องนอนอย่างน้อย
อืม
สองถึงสาม วันละ ถ้าพอสติ๊กตัวเองได้ก็อาจจะกลับบ้าน ยังไงอาจจะต้องขอแบบอดทนสัก สอง วันให้ยาครบก่อน ถ้ายากระตุ้นปอดครบก็ได้กำไรไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ายาได้ครบเข็มสุดท้ายแล้วครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปกำไรเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆดูจากอัลตร้าซาวด์มันก็ไม่ลงต่ำนะ แต่ความรู้สึกลงไปเยอะใช่ไหม
อาจจะเป็นเพราะหนูรู้สึกหน่วงด้วยหรือเปล่าไม่รู้ว่าคุณหมอก็เลยรู้สึก
อาจจะเป็นตัวเกี่ยวอะเดิมมันหนาอยู่ มันก็เลยเหมือนรับแรงได้เยอะ แต่ตอนนี้เหมือนตัวเกี่ยวมันตัวตัวประตูมันเริ่มบางตัวลง
อ๋อ
จริงๆก็ถ้าไม่มีเรื่องน้ำรั่วนะ บางคนไปได้ไกลจริง
ไม่ขึ้นเลยอะ
ดูต่างวันจริงๆค่ามันบวกลบ บวกลบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ก็อาจจะอยู่โลคราวที่แล้วเราวัดด้วยโลเจ็ดมันก็จะอยู่บวกลบอยู่ที่โลห้าถึงโลเก้าอันนี้ก็เหมือนกันก็จะอยู่บวกลบประมาณนี้ ของหนูยังถือว่ายังดีในระดับหนึ่ง เพราะว่ายังไม่เปิดแล้วก็ยังเหลืออีก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวขอดูวันที่กระตุ้นปอดครบอีกสักสามวัน ถ้าไม่มีอาการนะ ถ้ามีอาการหนูบอกก็ต้องดูเลย ถ้าพอไหวก็เสริมยาแก้ปวดหลังกับปวด
ทานอาหารได้แค่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เขาตัวเล็กไหมคะคุณหมอ
เล็กไหม ถ้าถ้ากินได้น้อยลงก็อาจจะมีส่วนบ้างอะถ้ามันเริ่มนิ่งจริงๆอะตกดึกจะกินนมก็ยังพอได้นะ แต่ต้องนิ่ง อาจจะไม่ขอให้ตามจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มา
อืม
ถี่ขึ้นอีกนิดนึงเหลือสัก สิบห้า สิบสี่
และนี่ก็คือโฉมหน้าของเด็กที่ต้องโดนคุณหมอสั่งให้รับประทานไข่มื้อละสามฟองนะซึ่งเป็นไข่ต้มแบบสุกๆกินแล้วฝืดคอแต่ต้องทำเพราะว่าต้องทำน้ำหนักให้กับลูกทั้งสองคนที่อยู่ในท้องว่าน้องกรจะทำได้หรือไม่
มื้อที่แล้วกินไปสองชั่วโมงอะกว่าจะหมด ไม่ด้วยแอบซุกกล้วยไว้ ที่ข้างเตียงแล้วก็หลับก่อนแล้วค่อยตื่นมากินกล้วย
ตะกี้ตรวจน้ำตาลมาเพิ่งรู้ว่าเกณฑ์การตรวจน้ำตาลของช่วงเวลาปกติกับการกลืนน้ำตาลไม่เหมือนกัน
อ่าเขาเรียกว่าเกณฑ์การตรวจน้ำตาลแบบที่เจาะนิ้วหลังอาหารกับกลืนน้ำตาลเวลาที่แบบไปหาคุณหมออย่างเงี้ยเราใช้คนละเกณฑ์กัน
เจาะนิ้วเนี่ยเขานับที่หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ของหนูตะกี้ได้ไป
ยี่สิบเจ็ด
อ่ะที่เยอะมากเท่าไหร่
ตอนฉีดอินซูลินแล้วนะคะหลายคนถามว่าแบบฉีดไหมไม่ฉีดตอนนี้ฉีดแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้น้องกรทานไข่ให้หมดนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักของน้องกรก็คือทำน้ำหนักให้ลูกแล้วหลังจากที่ฉีดกระตุ้นปอดไปทั้งหมดสี่เข็มให้กับลูกแล้วเนี่ยรอดูอาการอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นจะมาดูว่าตัวปากมดลูกของน้องกรเนี่ยยังหดสั้นลงเพิ่มเติมไหมถ้า stable เราก็จะมีการย้ายจากห้องใกล้คลอดเนี่ยไปสู่ห้องปกตินะครับถ้าสมมติว่าอาการปากมดลูกสั้นของน้องกรเนี่ยยังไม่หายก็จะมีการใส่ห่วงแล้วซึ่งการใส่ห่วงเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือถ้าเกิดเขาตอบสนองการใส่ห่วงได้ดีก็จะไม่มีการขยายต่อของปากมดลูกมันจะล็อกไว้ให้แต่ก็จะมีบางคนเหมือนกันที่ไม่รับกับทรีทเมนต์นี้นะครับก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้มดลูกบีบตัวมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องเลือกอยู่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่เลือกจะทำอะไรเลยอย่างเงี้ยอันตรายกว่าภาวนาให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ภาวนาให้น้องกรสู้กับไข่ต้มมื้อละสามฟองให้ได้
วันหนึ่งเก้าฟอง
วันนี้เราอยู่กันมาที่นี่เป็นวันที่สี่แล้ว
ใช่ค่ะ
มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นทุกวันเลยเป็นไงครับตลอดเวลาที่ผ่านมา
เพิ่มยาระงับคลอดเรื่อยๆเลย
จากห้า
จากห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ตอนนี้เป็นยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านี่คือจำนวนการดริปนะเออส่วนตัวของลูกเองเนี่ยดีดมากสุดๆดีดมากถึงชนิดที่ว่าตัวยาเนี่ยไม่สามารถจะหยุดลูกได้
ใช่ คือโดยปกติเนี่ยฉีดยากระตุ้นปอดคุณหมอจะบอกว่าน้องจะนอนนานขึ้นนะ เขาอาจจะดูง่วงๆเฉื่อยๆช่วงยากระตุ้นปอดทำงานอะไรเงี้ย แต่ว่าของเราก็คือ ดีดตลอดเวลาทั้งวันแบบปักปุกปักปุก
อีกอย่างหนึ่งคือความเกร็งของมดลูกคือปกติแล้วการให้ดริปยาตัวนี้เนี่ยตามหลักต้องนิ่งเลยถูกไหมคือหมายถึงว่า
เอ่อปกติคุณหมอบอกว่าถ้ากำลังดริปยาอยู่เนี่ยไม่ควรจะมีท้องแข็งเกิดขึ้นเลยนะคะแม้กระทั่งแบบตึงๆก็ตามนะเพราะว่ายาตัวนี้มันให้ทางสายน้ำเกลือแล้วมันก็แบบทำงานได้เต็มที่ประสิทธิภาพมากที่สุดตรงจุดมากที่สุดมันไม่ควรที่จะแข็งเลยแต่ระหว่างที่คุณหมอปรับยาเนี่ยยืนคุยอยู่ข้างเตียงก็คือแข็งโชว์หมอไปเลย
ยิ่งไปกว่านั้นคือเรื่องของน้ำตาล
ก็ฉีดอินซูลินมากขึ้นมากปริมาณขึ้นเพราะว่าเหมือนกับมันแกว่งมากมันแกว่งด้วยตัวของยาด้วย
อย่างนึงคือเราเปลี่ยนเรื่อง dietary ทั้งหมดเลยหลักๆเลยที่กินเนี่ยคืออะไรลูก
คุณหมอให้กินไข่ต้มมื้อละสามฟองพยาบาลบอกว่าเขาไม่เคยเจอเลยนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยที่แบบว่าเจอคุณหมออัดไข่คุณแม่ท้องแฝดวันละเก้าฟอง
จากที่เข้ามาน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดจุดแปด
ห้าสิบจุดแปด
แต่เมื่อเช้านี้ชั่งตะกี้เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเจ็ดจุดสาม สามวันครึ่งขึ้นมาห้าโล
ภาวนาให้ทุกอย่างดีแล้วไปอยู่ที่ลูก
โปรตีนหนักๆเลย
เช้าวันอังคารนะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สิบก่อนอยู่ในโรงพยาบาลมาเป็นวันที่สี่แล้วนะครับเมื่อเช้านี้ตื่นมาก็มีอาการท้องแข็งอีกแล้วนะครับจะอัปเดตว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะครบสามสิบสองวีคแล้วแล้วก็คุณหมอน่าจะมาเช็คเรื่องปากมดลูกนะครับแล้วก็เช็คเรื่องน้ำหนักของเจ้าสองแฝดใจผมรู้สึกว่าไม่อยากจะให้น้องกรแบบต้อง on ยาต่อไปเพราะว่ายิ่ง on ยามากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้น้องกรมีภาวะความเสี่ยงมากขึ้นคือตอนนี้น้องกรเริ่มแบบหายใจได้ไม่เต็มปอดแน่นหน้าอกแล้วก็มีภาวะมือไม้สั่นขาไม่มีแรงอะไรเงี้ยถ้าน้องกร on ยามากไปกว่านี้คุณหมอบอกว่าอาจจะมีภาวะตกเลือดได้มันอาจจะเสี่ยงทั้งแม่ทั้งลูกถ้าครบกำหนดสามสิบสองวีคแล้วแล้วถ้าน้ำหนักเขาโอเคอาจจะให้เขาออกมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอช่วยดูแลนะครับตอนนี้เรื่องน้ำตาลเนี่ยเริ่มคุมได้แล้วแต่ว่าเรื่องการบวมเนี่ยเมื่อวานคุณหมอเข้ามาเช็คแล้วปรากฏว่ามันอาจจะเป็นภาวะของการบวมน้ำและบวมเกลือนะครับเพราะว่าน้องกรให้น้ำเกลือมาหลายถุงพอสมควรแล้วก็ปัสสาวะค่อนข้างน้อยในช่วงวันสองวันแรกนะครับอาการบวมพวกนี้เนี่ยต่อไปมันก็จะถูกขับออกไปทางปัสสาวะแล้วก็หลังจากที่คลอดเสร็จแล้วก็น่าจะหายแต่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือโปรตีนในเลือดค่อนข้างต่ำหมอสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่เราทานโปรตีนไปเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้ทานอาหารอย่างอื่นเข้าไปแบบพอๆกันเช่นไม่ได้ทาน carb มากพอร่างกายก็เลยจัดการเอาโปรตีนเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานก็มีการ drip โปรตีนเสริมเข้าไปให้น้องกรแล้วสองขวดส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองปรึกษาคุณหมอดูอีกทีตอนที่คุณหมอมาตรวจนะครับว่าสรุปแล้วเราจะเอายังไงดีโอเคเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังกันใหม่นะครับไม่แน่ว่าครั้งต่อไปอาจจะได้เห็นน้องแฝดเลย <laughs> ก็ได้ เช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาวันนี้เป็นวันที่จะได้ผ่าคลอดแล้วครับวันนี้ครบสามสิบสองวีคพอดีนะครับ
ปรึกษากับคุณหมอร่วมกันตัดสินใจว่าแบบเราน่าจะเพิ่มโดสยาไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายก็ใช้วิธีการแก้โดยการที่เช็คทุกอย่างเลยครับเช็คทั้งเรื่องการ leak ของโปรตีนเช็คทั้งเรื่องโพแทสเซียมในร่างกายนะครับสุดท้ายก็มาเจอว่ามีการแบบพร่องไปของโปรตีนในเลือดนะครับก็เลยทำให้มีการรั่วของน้ำออกมาสู่เนื้อเยื่อข้างนอกบวกกับการนอนแบบ bed rest ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ได้ขับน้ำออกมาจากตัวเลย
ก่อนจะพูดมาตลอดเลยว่าแบบให้เราเน้นโปรตีนโปรตีนตอนหลังๆที่รู้สึกว่าตัวเองมีภาวะที่จะคลอดก่อนกำหนดเยอะอะ
อืม
เราไปเน้นโปรตีนแบบแค่อย่างเดียวในหมู่อาหารเลยค่ะ
กิน carb ก็น้อยผักก็น้อย
กินไฟเบอร์ก็น้อย
คือจริงๆแล้ว carb เป็นตัวสำคัญเพราะว่าเขาจะเป็นตัว burn กลายเป็นพลังงานได้แล้วสุดท้ายก็มีแบบเรื่องแบบโพแทสเซียมต่ำมากด้วย
ช่วงแรกๆเรามาเราก็ฉีดอินซูลินกันทั้งวันทุกมื้ออาหารแล้วก็ก่อนนอนเนาะเพราะว่าการที่เราแบบกระตุ้นปอดเด็กแล้วเราให้สเตียรอยด์เนี่ยมันทำให้ค่าเบาหวานมันต่ำอ่ะมันมันแกว่งสุดท้ายก็คุมจนอยู่นะ
เยอะเยอะ น้ำตาล ใช่
เบาหวานเราผ่านแล้วแล้วก็คุณหมอคิดว่าหลังคลอดก่อนไม่น่าจะมีภาวะเบาหวานตามมานะคะเพราะว่า
จำนวนค่าน้ำตาลในเลือดของน้องกรมันน้อยอยู่แล้วอืมมันไม่ได้เยอะก็ตอนนี้สิ่งที่เราทำไปแล้วสำหรับการเตรียมตัวก็คือเรามีการฉีดกระตุ้นปอดไปครั้งหนึ่งเป็นการ
เราปกติแล้วใช่เราปกติ
consult กันระหว่างคุณหมอคุมพรกับคุณหมอเด็กก็เดี๋ยวมารอดูวันนี้จะใช้ทีมแพทย์ทั้งหมดสองทีมนะครับเพราะว่าตัวพี่เป้เองไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าอยากจะให้คุณหมอกับพี่ๆพยาบาลข้างในเนี่ยทำงานกันเต็มที่
พี่เขากลัวอยู่เป็นลม
มันเป็นข้ออ้างใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ๋อเขาต้องการพื้นที่ในการทำงานจริงๆกลัวคุณพ่อเป็นลมนะฮะทุยอ่ะก็เดี๋ยวมารอดูให้กำลังใจกันหน่อยละกันน่าจะมาลุ้นไปที่หน้าห้องไปพร้อมกันนะครับ มึงก่อนลูกสู้ๆนะ I got you นะเดี๋ยวเจอกันอีกสองชั่วโมงนะ สู้ๆครับ ที่ถ่ายไม่ทันนะมัวแต่ตื่นเต้นอยู่คุณหมอบอกว่าจะเจอลูกในอีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้นตอนนี้คือบล็อกหลังแล้วแล้วก็เตรียมลงมีดในอีกสักแป๊บเดียวคุณหมอว่าใช้เวลาในการทำคลอดจริงประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะ stabilize เด็กอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีโอ้ยตื่นเต้นไปแข็งแรงนะลูกนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพอถึงชั้นหกอะค่ะ คุณพ่อนั่งรอข้างหน้าสักครู่นะคะ
ได้ครับ
อ่านั่งนั่งนั่งทางนี้ทางนี้ หกแล้วค่ะ ระวัง อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คุณพ่อ คนที่หนึ่งคนที่สองโอเค
โอ้ยตื่นเต้นสุดๆเพิ่งได้เห็นลูกเมื่อกี้ใจสั่นไปหมดเลยครับเดี๋ยวขอตามลูกขึ้นไปชั้นหกก่อน อยู่ด้านในนะครับ โอ้ยตัวนิดเดียวเองลูก ร้องแล้ว
ร้องแล้วแข็งแรง โอ้ยแข็งแรงสบายมากลูกร้องดังขนาดนี้
ร้องแล้ว
ช่วยถ่ายเห็นเด็กใช่ไหมถ่ายเห็นใช่ไหม
เห็นนิดนึงแล้วจบแค่คิดว่าเขาน่าจะถ่ายให้ครับ
เขาถ่ายให้ใช่ไหม
ตอนนี้ได้เห็นลูกทั้งสองคนแล้วนะครับหมอเด็กกำลังดูแลอยู่ รอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นมากเลยคือพูดเลยไม่ถูกแล้วก็แฝดร้องทั้งคู่หวังว่าจะเป็นทรายที่ดีรอนะครับรอนะ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับน้องกรณ์กำลังพักฟื้นอยู่ในห้องผ่าตัดเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังคืองี้ด้วยความที่ว่าน้องเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดคุณหมอเด็กทั้งสองคนก็เลยยังไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอของน้องนะครับเอาที่ Music ก่อน Music เนี่ยเกิดก่อนประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ไม่มีภาวะอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่จากที่คุณหมอประเมินก็คือว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยก็ร้องดีเสียงดังดีนะครับแล้วก็ปอดยังทำงานได้ปกติก็คือไม่ต้องสอดท่อไม่ต้องอะไรนะครับอยู่ในตู้อบก็ตาม step ของน้องที่คลอดก่อนกำหนดนะฮะน้ำหนักก็อยู่ประมาณแบบพันกว่าๆประมาณพันเจ็ดอะไรเงี้ยนะตอนนี้ยังไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรคุณหมอขอลองดูอีกประมาณสักหกชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็จะดูเรื่องหัวใจกับเรื่องปอดให้ดีก่อนก็ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าหายใจเองได้เก่งมากเพราะว่ายังมีแบบสะอึกบ้างมีแบบปีกจมูกบานอยู่บ้างอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ต้องคอยเอ่อมอนิเตอร์ต่อไปเรื่อยๆแต่ส่วนของ Lyrics เนี่ยจะตัวเล็กกว่าผิวบางกว่านิดนึงนะครับแล้วก็เราน้ำหนักผิดกันประมาณสองร้อยกรัมของ Lyrics เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพัน พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย นิดๆนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องการหายใจนิดหน่อยก็เลยอาจจะต้องมีการครอบจมูกโดยการใช้เครื่องช่วยหายใจนิดนึงทั้งสองคนให้อาหารผ่านทางเส้นเลือดสายสะดือนะครับที่สำคัญตอนนี้ก็คือคุณหมออยากจะรีบให้แม่รีบพักฟื้นให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบให้นมน้องให้เร็วที่สุดเพราะว่านมแม่สำคัญที่สุดนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องกรไม่ต้องเข้า ไอ ซี ยู นะครับตอนก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดคุณหมอบอกว่าน้องกรมีภาวะซีดอยู่เล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วออกมาก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวน้องกรก็จะกลับเข้ามาที่ห้องละเดี๋ยวมาคุยกันก่อนว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างก็อีกอย่างนึงคือสองแฝดอาจจะมีภาวะเรื่องตัวเหลืองนะครับก็ภาวนาให้ทำน้ำหนักให้ดีสู้กับภาวะต่างๆให้ได้ขอให้ทุกๆคนช่วยกันส่งกำลังใจช่วยเชียร์น้องแฝดหน่อยแล้วกันนะครับก็ฝาก Music and Lyrics ไว้ให้ป้าป้าน้าน้าอาอาทุกๆคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากเอ็นดูน้องดูแลน้องแล้วก็ support น้องด้วยแล้วกันนะครับ